สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 1 สิงหาคมค่ะ กองทัพจีนเปิดฉากซ้อมรบวันเสาร์บนชายฝั่งตรงข้ามไต้หวัน แถมขู่ยิงเครื่องบินของคุณแนนซี่เพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ หากฝ่าฝืนคำเตือนไปเยือนเกาะ ซึ่งจีนยืนยันมาช้านานว่าเป็นส่วนหนึ่งของตน ท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างสองมหาอำนาจ หลังคุณสีจิ้นผิงเตือนคุณโจไบเดนอย่าเล่นกับไฟ ด้วยการท้าทายนโยบายจีนเดียว ประธานสภาขาเทรดหุ้นอินไซต์ออกเดินทางเยือนเอเชีย โดยเผยปลายทางอย่างน้อย 4 แห่งค่ะ ได้แก่ สิงคโปร์ มาเลเซีย เกาหลีใต้ และญี่ปุ่น แต่ไม่ได้เอ่ยถึงสถานีอันตรายอย่างไต้หวัน นักกลยุทธ์KTAMมองว่าถ้าสุดท้ายคุณเพโลซีจบทัวร์โดยไม่แวะไต้หวัน ความเคลื่อนไหวที่ผ่านมาซึ่งดูคล้ายแกว่งขาหา World War III คงเป็นแค่จังหวะสร้างข่าวกระชากราคาหาสตุ้งสตางค์อีกครั้งของเธอค่ะ หุ้นจีนลงสวนโลกวีคที่แล้วส่วนหนึ่งเพราะความเสี่ยงสงคราม ส่วนความผิดหวังนโยบายกระตุ้นกับข่าวอาลีบาบา ติดโผจ่อโดนไล่พ้นตลาดสหรัฐ คงแค่ข้ออ้างเทขายโค้งสุดท้ายสิ้นกรกฎาคม โดยแทบทั้งเดือนค่ะ เทรดย้อนสอนกับมิถุนายน ซึ่งหุ้นจีน outperform ส่วนหุ้นสหรัฐมาก่อน ส่วนควันหลงหลัง FOMC เริ่มมีเจ้าหน้าที่เฟดออกมาสวนท่านประธาน โดยยืนยันว่าเงินเฟ้อสหรัฐยังเกินเป้า 2% เยอะ เฟดจึงต้องเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยต่อไป แม้คนแรกๆที่ให้ความเห็นคือคนนิวกัชกาลีไม่ค่อยมีใครฟัง แต่นักวิเคราะห์หลายรายก็ชี้ ดอกเบี้ยนโยบายปัจจุบัน 2.25 ถึง 2.5% ยังไม่น่าใช่ neutral rate อย่างที่คุณพาวเวลบอก ความเสี่ยงระยะสั้นจึงอยู่ที่กรรมการท่านอื่นๆ ว่าจะพูดทำนองนี้อีกหรือไม่ เราลุยหนักด้วยชุด 8 ประจันบานก่อนหยุดยาวไปแล้ว ดังนั้นค่ะ วันนี้ขอเริ่มเดือนใหม่อย่างระมัดระวัง ด้วยการซื้อสะสม 2 กองทุนในตลาดเติบโต แรง ชัด ยาว ได้แก่ KT เวียดนาม และ KT อินเดียค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นกันบ้างนะคะ SET Index ปิดวันพุธที่ 1,576.41 จุด บวก 1.50% มูลค่าการซื้อขาย 59,390 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับขึ้นมาได้แรง ตอบรับมุมมองเชิงบวกของนักลงทุนต่อตัวเลข GDP สหรัฐ และการประชุมเฟด พร้อมคาดตลาดหุ้นในเดือนสิงหาคมฟื้นตัวได้ หากเฟดขึ้นดอกเบี้ย 0.75% ตามคาด และรอบหน้าอาจไม่ปรับขึ้นแรงแล้ว เหตุแนวโน้มเงินเฟ้อชะลอตัวหลังราคาสินค้าโภคภัณฑ์ปรับตัวลง อีกทั้งคาดกนง.ปรับขึ้นดอกเบี้ยช่วยชะลอเงินทุนไหลออกได้ ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 54,060 ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 2.24% ค่ะ ส่วนเงินบาทปิดตลาดเย็นวันพุธที่ 36 บาท 76 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทเคลื่อนไหวค่อนข้างกว้างตามภูมิภาคและทิศทางตลาดโลก โดยรอดูผลประชุมเฟดและเป็นช่วงวันหยุดยาวทำให้นักลงทุนลดความเสี่ยง ทางฝั่งของเอเชียนิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดขยับลงเล็กน้อยในวันศุกร์ค่ะ หลังจากบริษัทโซนี่ปรับลดคาดการณ์ผลกำไรสุทธิในปีงบการเงิน 2565 นอกจากนี้ตลาดยังถูกกดดันจากการร่วงลงของหุ้นในกลุ่มส่งออก หลังจากเงินเยนแข็งค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์ ทั้งนี้ค่ะ นิกิปิดไปที่ 801.64 จุด ลบ 0.05% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบในวันศุกร์ค่ะ หลังจากรัฐบาลจีนยืนยันว่าจะยังคงใช้นโยบายโควิดเป็นศูนย์หรือ Zero COVID Policy อย่างต่อเนื่องจนถึงสิ้นปีนี้ แม้ว่านโยบายดังกล่าวอาจทำให้จีนพลาดเป้าหมายในการเติบโตของ GDP ที่ระดับ 5.5% ในปีนี้ก็ตาม เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,253.24 จุด ลบ 0.89% ค่ะ ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นในวันศุกร์ค่ะ โดยได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ผลประกอบการที่สดใสของบริษัท Apple และบริษัท Amazon.com ขณะที่ S&P 500 และ NASDAQ ปรับตัวขึ้นรายเดือนเป็นเปอร์เซ็นต์มากที่สุดนับตั้งแต่ปี 2563 ดาวโจนส์ปิดที่ 32,845.13 จุด บวก 0.97% S&P 500 ปิดที่ 4,130.29 จุด บวก 1.42% และ NASDAQ ปิดที่ 12,390.69 จุด บวก 1.88% ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกในวันศุกร์และปรับตัวขึ้นรายเดือนเป็นครั้งแรกในรอบ 4 เดือน โดยได้รับแรงหนุนจากการเปิดเผยผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียน ซึ่งช่วยบดบังความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยทั่วโลก นอกจากนี้ค่ะ การเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งของยูโรโซนได้ช่วยหนุนตลาดด้วย CAC 40 ค่ะปิดที่ 6,448.50 จุด บวก 1.72% DAX ปิดที่ 13,484.05 จุด บวก 1.52% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 7,423.43 จุด บวก 1.06%ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ เนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐ หลังการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแอ ทางฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวสตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นในวันศุกร์ค่ะ บวกขึ้นมา 2.3% ปิดที่ 98 ดอลลาร์ 62 เซนต์ต่อบาร์เรล และปรับตัวขึ้นในรอบสัปดาห์ แต่ความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยถ่วงราคาลงในเดือนกรกฎาคม ขณะที่นักลงทุนจับตาการประชุมของกลุ่ม OPEC Plus ซึ่งรวมถึงซาอุดิอาระเบียและรัสเซียในวันที่ 3 สิงหาคม ซึ่งคาดกันว่ากลุ่ม OPEC Plus จะไม่มีการเพิ่มการผลิตน้ำมันอย่างที่สหรัฐคาดหวังไว้ ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะ บวกขึ้นมา 2.7% ปิดที่ 110 ดอลลาร์ 1 เซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดปรับตัวขึ้นในวันศุกร์ค่ะ โดยได้รับแรงหนุนจากเงินดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่าลง ซึ่งเพิ่มความน่าดึงดูดของทองคำ โดยทำให้สัญญาทองคำมีราคาถูกลงสำหรับผู้ถือครองสกุลเงินอื่นๆ โดยสัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนธันวาคมบวก 0.71% ปิดที่ 1,781 ดอลลาร์ 80 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณ ตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ